ครับบาโตนี่บาโตนี่ครับบาโตนี่ฮะใช่ครับบาโตนี่เรียบร้อยครับ เขาซ้ายคมคม โอ้ย โคตรไกล ACK Game Top Up Center รับบริการเติมเกม eFootball ราคาถูก รวดเร็วปลอดภัย 100%ไม่เคยมีประวัติลูกค้าโดนแบนหรือโดน refund เติมได้ในระบบ iOS ใครใช้ Android สามารถฝากแอดมินเปิดแพ็คได้ ตัวจริง eFootball ต้องจัดแล้ว แล้วยังมี Free Fire FIFA RoV PUBG และเกมอื่นๆอีกมากมายแล้วระวังเพจปลอมด้วยนะจ๊ะ
แล้ว
ไปจัดให้เขารู้ว่าชาว X9 แม่งของจริง ที่ ACK Game Top Up Center ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับกล่าวสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ฮะ มากันในแพ็คเขียวกันหน่อยละกันนะครับผม เราจะไปรับชม เปาโลดิบาร่าฮะ บอกเลยครับว่าผมไม่ได้จับเปาโลดิบาร่าโคตรจะนานครับผม แต่ก่อนเคยจับตั้งแต่PES ภาค 2021 แล้วนะฮะ คิดถึงมากๆครับผมภาคนี้คือแบบ ไม่ได้จับเลยนะฮะ ไม่มีร่างไหนเลยนะครับผมยกเว้นแบบเพิ่งได้ร่างเนี้ยมาเนี่ย ได้มาหมาดๆเลยนะฮะ ดิบาร่านะครับ เป็นแบบ เท้าซ้ายของยูเว่แต่ก่อนที่ผมใช้เล่นแบบ full team ยูเว่เนี่ยแต่ก่อนนะ ในปีภาค 2020 2021 อ่ะโคตรสนุกนะ แล้วมันโหดมากๆแล้วเว้ยดิบาร่า จะเล่นกลางรุกก็ได้นะครับ หรือว่าเล่นกองหน้าตัวต่ำก็ได้กองหน้าตัวสูงก็ได้นะฮะ เป็นตัวแบบเท้าซ้ายที่ปั่นโค้งดี มีความเร็วว่าผมมีความคล่องตัวนะฮะ ครบเครื่องมากๆนะ ตัวหนึ่งเลยนะครับผมนี่ครับเปาโลดิบาร่านะครับร่างนี้มาในกองหน้านะครับผม อายุ 30 ปีฮะ สูง 177 นะครับ เท้าซ้ายนะ สไตล์นะครับเป็นสไตล์เดียวกับเนย์มาร์ร่างที่เขาแจกฟรีร่าง epic เลยนะครับผมเล่นได้กองหน้ากองหน้าตัวต่ำและกองกลางตัวรุกและปีกขวานะครับโคตรแจ๋วเลยว่ะ นี่ครับตัน 96 นะฮะ หาช่อง 90 ครับผม control บอล 90 ครับ dribbling 87 tight possession 87 นะครองบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีเยี่ยมเลยนะครับ ดีเยี่ยมเลยนะ ส่งบอลสั้น 82 บอลยาว 78 นะครับ กองหน้าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีฮะ เรื่องการส่งบอลนะ finishing 90 โอ้โห สุดยอดว่ะครองบอลดี ยิงโหดนะฮะ แล้วก็ ปั่นฟรีคิก 84 ปั่นโค้ง 88 โอ้ฟรีคิกก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย นะครับ speed 81 speed ต้น 82 ฮะ speed อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ โอ้ power kick 90 วัยรุ่น น้องๆหนูๆดู finishing ฮะ 90 power kick 90 ตัวที่เดียวอ่ะ แต่ยิงโคตรแรงยิงโคตรคมนะครับ บอกก่อนนะครองบอลดีฮะ speed ดีด้วยครับผม คือจะครบเครื่องนะ ยิงฟรีคิกได้ด้วย ปั่นโค้งก็ดีครับ ครบเครื่องจัดผมบอกเลย นะฮะ แต่เสียอย่างเดียวคือความแข็งแกร่งนะครับ แต่ balance ดีฮะ สามารถแบบโดนชนแล้วแบบวิ่งต่อได้ คือแบบวิ่งได้ทะลุทะลวงได้นะฮะ balance 91 นะครับโอ้ไปกับบอลได้โคตรดีเลยนะฮะ แต่เท้าขวาถือว่าอ่อนได้เลยนะครับ <laughs> เท้าขวาถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคผมแล้วก็ skill นะครับมี double touch มี skill ครองบอล2 skill นะฮะใช่ปะ2 skill ใช่ ก็ skill ยิงนะครับ long range curler นะครับ long range shooting นะฮะ first time shot นะครับมี skill ยิง3เหรอ โอเค แล้วก็ skill ส่งบอลนะฮะนิดหน่อยก็ถือว่าครบครับ skill ครองบอลนิดหน่อย skill ยิงอีกนิดนึง skill ส่งบอลอีกโอเคหนึ่งประมาณหนึ่งฮะ ถือว่าแจ๋วนะครับเราเอามาเป็นแผนแบบนี้ฮะ เอาดิบาร่าครับผมมาคู่กับเพื่อนในแพ็คนี้เลยนะครับผมอาคานจี้นะฮะ ของแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูค่าพลังกันคร่าวๆแล้วกันนะฮะ คลิปก่อนผมเอาเดอะบอยคู่กับมากินยอสนะครับ คลิปนี้เอาคู่กับอาคานจี้นะฮะดิบาร่านะ อาคานจี้นะครับเรื่อง heading 80 นะครับ บอลสั้น 74 บอลยาว 72 นะฮะ เรื่องเกมรับถือว่าโอเคนะ 89 89 86 83 นี่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ speed 82 ฮะ speed ผมชอบ ถ้า speed ดีนะ แล้วก็มีการจำให้ดีความแข็งที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นกองหลังที่เรียกว่าครบเครื่องนะฮะ skill เกมรับก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ โอเคแจ๋วฮะ กองหลังที่ถือว่าครบเครื่องนะฮะ แต่แบบไม่ได้มีอะไรที่แบบดีเด่นมากจนเกินไปเลยนะครับผมถือว่าครบเครื่องอะนะครับเป็นสไตล์ The Troyer นะครับผม โอเคครับ ทุกคนฮะ key หลักในคลิปนี้นะจะเป็นเปาโลดิบาร่านะครับ รอชมเปาโลดิบาร่าฮะ ไปครับใน Division let's go
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนนะ ไปผมลุยแล้วหน่อย เอ้า มีสูตรวะคนนี้มีสูตรวะใจเย็นครับผม ใจเย็นครับ จูดเบอร์ลิงโดนครับ ฮาลงฮาแลนด์อะไรกัน แข็งแล้วทำไมหรอ เดอะบอยฮะไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคครับ ตัวนู้นฮะ ดูผมเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แทงครับ ไปครับเพื่อน ไม่ได้ฮะ ดิบาร่าครองบอลดี ยิงไกลดี ผมก็เอายิงไกลบ่อยๆเราต้องหาจุดเด่นของดิบาร่านะครับ ไปครับผมทิ้งฮะ ฮาลงฮาแลนด์อะไรกัน ผมมี2คู่หูจะทอยเยอร์อยู่นะอาคันจี้ครับยิงคู่กับลูดิเกอร์ฮะ บอกเลยครับลูกกลางอากาศมันไม่ได้กินผมหรอกแค่นั้นแหละ มงมาครับ โจนาธานเดวิดมีผมจะเอาคิลเลอร์พาโชหน่อยละกันนะครับ เห็นกับเพื่อน ติดครับ เรียบร้อย นี่ครับอาคันจี้ของจริงว่ะ แล้วดิบาร่าผมวิ่งไล่พอดีไงเกือบโดน นี่ไงอาคันจี้ผมแบบสุดๆอะแค่นั้นแหละ แพ็คนี้ฮะต้องคุ้มกับอาคันจี้อย่าอ่านผม ไปครับโอ้ชิบหายโดนลุมฮะโดนลุมครับผมไปครับพอดีครับผมมีความคล่องตัวกว่านะครับไปครับผมไปครับ บาโตนี่ฮะบาโตนี่ครับผมยังไงครับบาโตนี่บาโตนี่ครับบาโตนี่ฮะใจครับบาโตนี่เรียบร้อยครับเขาซ้ายคมคมโอ้ยโคตรไกลยิงโคตรไกลเท่เปาโลดิบาร่าฮะไกลจัดอะตรงเนี้ยไกลจริง เกรียงไกลอะลูกเนี้ย คือดิบาร่าเมื่อกี้ผมหาจังหวะยิงนานนะฮะ อ่านชิบหายละหาแล้วหลุด ล้ำหน้าครับโทษทีครับเมื่อกี้คือแบ็กซ้ายผมแบบยกมือรออ่ะ มารับหน้าครับจานเดี๋ยวนะ รับหน้าวิดีโอเองนะ
Nada que hacer para el arquero.
เดี๋ยวผมใช้สูตรผมมาคิดก่อนสูตรนะฮะตัวนี้ปั๊บ นี่ครับตัวกลางว่างนะฮะเราจะ ง่ายๆนะครับฮาแลนด์จะมาบอลนะฮะเราจะค่อยๆหมุนๆนะผม นี่ครับถ้าเราม้วนปุ๊บเราพลาดใช่ปะเราจะค่อยๆดักนะฮะว่าฮาแลนด์ยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับนี่ดักใช้คันจี้ครับผมสมมติฮะเดอะบอยนะครับเดอะบอยใช้ skill ผมโยกครับแล้วฝากฮะ ดับเบิลมานะครับดูแล้วเราจะได้หลุดนะฮะ พูดเลยวะเนี่ยติดอ่างใช่ไหม พูดแบบลิ้นพันลิ้นพรวนลิ้นรัวไปแล้วสวัสดีครับโอ้โหกวาโดครับผม กวาโดกวาโดยังไงฮะเปิดมงผมได้ครับจานลูกนี้ ได้โดนเขาจานเมื่อกี้โอ้โห มุมกล้องดูไม่ดีเลย ฝากครับ ไม่ออกครับโทษที โจทานเดวิดครับผมโจทานเดวิดครับโจทานเดวิดไปครับ speed ดีกว่าฮะ บาโตนี่กับบาโตนี่เถอะ ไปครับบาโตนี่เหรอบาโตนี่เหรอ โจท skill ไงไม่ได้ฮะ skill กำลังมาแล้วกี้ตีคู่กันมาฮะ skill มาเมื่อกี้แล้วแตะออกขวาใส่หน่อยอ่ะโคตรฟรีมาก หลับตาแบบ ส่งแล้วกัน แล้วก็ยิงโชว์ครับชานฮาโนกู เอาดิบาร่าได้บอลไหมฮะไม่ได้ครับผม ให้เขาส่งไหมครับติดละโอเค ไปครับดิบาร่าดึงมาครับเข้าซ้ายและปั่นโค้งๆฮะ ดิบาร่าคือแบบ ก็ตัวละ คือตัวสไตล์นี้ครับเขาจะแบบคล้ายๆดึงลงมาต่ำนะฮะให้เพื่อนเรารับบอลง่ายครับผมหาช่องค่อนข้างจะง่ายนะครับโทษทีฮะที่บาร่า balance ค่อนข้างดีกว่าจูด
Metió una contra
โทษทีนะฮะจูด
sorprendió a todos.
โทษทีครับจูด โทษทีนะครับจูดโทษทีนะครับ โอ้โห โคตรตึงอ่ะแค่แหละผ่านหมดอ่ะเมื่อกี้รุมสองอ่ะเอาผมไม่อยู่อ่ะ
Reduce muchísimo.
โคตรคล่องนะที่บาร่าคล่องจัด คล่องเกินอ่ะ บาเย่บาเย่อะไร โคตรรั่วเลยผมเนี่ย ไปฮะค่อยๆผมใจเย็นกับเพื่อน ได้บอลครับจานได้บอลครับจาน มันคือสูตรครับผมจะให้ตัวนี้เป็นโมงแต่ผมไม่เอาละผมเห็นดิบาร่าละ ผิดตัวฮะส่งผิดตัว ส่งดิบาร่าซะหน่อยโดนครับอาคันจี้ฮะ
Added minutes has been indicated.
แล้วคือแบบโคตรตึงไง หมุนเมื่อกี้ จังหวะหมุนรอเลยนะฮะ ครึ่งแรกครับเรียบร้อยครับผมมาครับทุกคนนะฮะ มาเว้ย บอกเลยฮะดิบาร่าคือแบบมันจะตึงก็คือมันจะตึงอ่ะ คล่องตัวมากนะเห็นป่ะผมบังคับคือแบบสนุกสนานเลยนะครับ balance ยิ่งดีด้วยนะฮะ แต่ลูกสูตรเนี่ยจะไม่ค่อยติดนะครับสำหรับดิบาร่านะ ติดแล้วไงไม่ติดแล้วผม โจทานคือตัวตึงนะบอกก่อนใครที่ได้โจทานมาคือคุณโชคดีมากฮะแม่งโคตรโกงบอกเลย ไปครับไม่ได้ฮะอ่าน มาครับผม ยังไงจ๊ะกลางผมรอนะเขาติดจะเปิดโหม่งนี่ว่า เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปิดโหม่งมาเลยเหรอโทษทีครับผมมีคิมินนะฮะ เฮ้ยหนู แต่ออกหลังแม่งเลย fake shot แม่งเลยเอาคนไม่ติด ถึงเวลาขึ้นโขกได้ไหมนี่ ไม่ได้ครับ เขาติดฮะส่งอยู่แล้วริมเส้น 100% นี่ 100% ริมเส้นอะ แล้วผมไปไหนอะ ผมรู้เลยเขาจะเปิดโหม่งอะ รู้ทั้งรู้ในใจ เฮ้ย นักร้องนี่ว่ะ ไปครับกวาโดเหรอ กวาโดเหรอกวาโดเหรออ่านเยอะอ่านเยอะทำไม ถ้าอ่านเยอะมันจะโดนผมดักนะฮะบอกก่อน อ่านเยอะโดนดักนะครับแต่ถ้าเขาอ่านน้อยเขาก็เข้าพวดอ่ะ อ่านให้พอดีพอดีฮะ อ่านเยอะไปก็โดนดักวัยรุ่นจำไว้ นี่ครับ เขาเรียกว่าดักมาดักกลับนะฮะไม่โกง คันจี้โชว์ความแม่นครับผมเปี้ยง ชิบหายละคันจี้ นี่ครับโยนง่ายๆฮะมงเขาดิบาละ ตัวเลยบ้า เอาหลุดนะจ๊ะแบบเนี้ย โอ้โหเตโอยกขาสูงอีก แล้วครับคนหนึ่งดิเพื่อน แทงไว้ที่ดิบาร่า เดอะบอย 1-2 ครับดิบาร่าพี่เข้าซ้ายฮะหลอดมุ่งใครไม่มาล้วงหลังผมเนี่ย ขอ3ลูกได้ไหมขอแฮตทริกได้ไหมสำหรับดิบาร่า
Opciones de sobra para
กวาดาโดเหรอ
Se equivocó de manera increíble.
กลางครับตัวนู้นฮะ
Casi con displicencia.
ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ 1-2 ฮะ ไม่ได้ครับผม โอ้ยเอาเรียบร้อยครับ ดิบาร่าวิ่งพอดีฮะไปครับผมดิบาร่า คล่องตัวไหมฮะไม่ไหวครับผม กด skill ให้หน่อย ดิบาร่าเพื่อน หล่อจองจำได้ไหม โอ้โหไม่ได้ฮะ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
จะได้ว่ะ
hay que hacer en un
ผมแบบหวังไว้ดีกับดิบาร่านะฮะกลาง
de criterio terminaron
ริมเส้นตัวผมอ่านว่า ผมคืออาคันจี้จำไว้
clara posibilidad de gol.
โอ้อาคันจี้คือค่าพลังไม่ค่อยโหดนะครับแต่คือแบบรับค่อนข้างดีนะ ผมลองใช้แบบแจ๋วเลยนะฮะใช้ได้อะ สวัสดีครับอยู่ไหนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ขอติดอะไรกันผมอาคันจี้ครับออกแยะแม่งอาคันจี้ คองบอลโคตรอ่อนเลย นี่ผมได้หมดอะแต่คือแบบผมบีบสุดนะครับ <laughs> เปิดแล้วครับผมสวัสดีครับไปครับชกแบบนี้เกมสวนผมมาแล้วว่าโทษทีนะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปครับผม ถึงไหมเอาไม่ถึงฮะ แต่ถ้าเขาโดนดักจังหวะนี้เขาโดนผมเก็บแน่นอน 100% โดนทีครับโมดงโมดิด ช่ <laughs> วยผมด้วย ฝั่งนี้ เหยียบแบบนี้ ฝั่งนี้ ตรงนู้น โอ้โหเทโอถึงก่อน คือแรงกันแรงหมดกันหมดแล้วนะฮะก็เลยน่าจะไม่ค่อยไหวนะครับผม
La indecisión en el último
โอเคเป่าจบแล้วครับ2ลูก
fue imperdonable.
ดิบาร่าผมก็โชว์ความพิ้วไปสัก 2-3 สเต็ปนะฮะแล้วก็กดไป2เม็ดนะครับในเกมนี้ครับเดินมาแท็กมือกับอาคันชี่ฮะที่มากันในแพ็คเดียวกันนะครับผม โคตรจะแจ๋วฮะ แต่คือแบบว่าเกมนี้คือแบบยังแบบโชว์ฟอร์มไม่ได้มากมายครับแต่คือถือว่ายิงไป2ลูกก็ถือว่าแจ๋วนะฮะดิบาร่านะ คล่องตัวนะครับเลี้ยงดียิงดีครับความเร็วมีนะฮะครบเครื่องครับตัวนี้แต่แค่ขาดเรื่องความแข็งแกร่งนะครับผม แจ๋วครับกับเปาโลดิบาร่าฮะใครได้แล้วเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมเล่นแล้วคนเป็นผมไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมทุกคน โอเคฮะคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมหากคนดูชอบหรือเป็นสาระต่อคนดูนะครับฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ